เฟิร์นเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญเลยนะคะของการใช้ชีวิตการทำงานแล้วก็การเติบโตขึ้นมาเป็นคนคนหนึ่งนะคะแต่การศึกษาเองแต่ละคนก็อาจจะมีโอกาสที่ไม่เท่ากันนะคะดังนั้นในวันที่เรามีโอกาสแล้วได้รับโอกาสแล้วนะคะเฟิร์นว่าสิ่งสำคัญคือเราควรจะให้โอกาสทำให้เด็กหลายคนมีรอยยิ้มมีโอกาสที่มากขึ้นเฟิร์นเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าเงินที่เราใส่ลงไปเพราะว่าเราจะได้คุณค่าทางจิตใจกลับมาด้วยค่ะ
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED ชวนทุกคนมาร่วมช่วยเหลือ โครงการทางการศึกษาของโรงเรียนต่างๆ ที่ขาดแคลนอีกหลายโรงเรียนทั่วประเทศโดยตรง เพื่อสนับสนุนอนาคตการศึกษาที่เด็กๆ สนใจอย่างแท้จริง เด็กๆ เหล่านี้รอการช่วยเหลือจากพวกเราทุกคน
เพราะอนาคตการศึกษาเด็กไทยคืออนาคตพวกเรา
เพราะอนาคตการศึกษาเด็กไทยคืออนาคตพวกเรา
ร่วมสนับสนุนที่ connexted.org